สวัสดีครับ อันนี้เป็นอัปเดตใหม่ที่อัปเดตไม่กี่ ไม่กี่วิก่อนนะ อันนี้ผมรีบๆลงเลย อืม มันจะมีระบบใหม่เป็นระบบ กดไลค์ให้เพื่อนอย่างนี้ นี่อยากติด รีบเข้าไปดูได้นะครับ ดู เพิ่มระบบใหม่มาด้วย ผมไม่รู้ที่เหลือผมไม่รู้ว่ามันมีระบบใหม่อะไรอีก มันเป็นระบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เอง ผมเพิ่งรู้ นี่ นี่พวก โคตรใหญ่เลย โอเคครับแค่นี้นะครับ